สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับหูฟังแบบ True Wireless นะครับ ซึ่งเป็นภาคต่อครับ เพราะว่าตัวแรกเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จมาก หลายคนชอบ แต่ก็มีคำติชมหลายอย่างที่ทำให้เขาพัฒนาต่อออกมาเป็นรุ่นที่ 2 นะครับ หูฟังที่เราจะพูดถึงในครั้งนี้ก็คือตัวนี้ครับ Sennheiser Momentum True Wireless 2 ดูที่หน้ากล่องกันก่อนนะครับ จะเห็นว่ามีคุณสมบัติต่างๆนะครับ เริ่มด้วยตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว Smart Pause ที่หมายความว่าตัวหูฟังเนี่ยเขามีเซ็นเซอร์ครับ ถ้าเกิดถอดออกมาปุ๊บ มันก็จะหยุด ถ้าเกิดใส่กลับเข้าไปในหูใหม่เนี่ย มันก็จะ play ใหม่นะครับ ถัดมาก็เป็นการที่บอกว่าเราสามารถตั้ง custom ปุ่มการควบคุมได้นะครับ ว่าจะให้การแตะแต่ละครั้งเนี่ยหมายถึงอะไรบ้าง สั่งงานอะไรบ้างนะครับ ตัวที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของ Voice Assistant นะครับ ก็คือสามารถกดเพื่อเรียก Siri หรือว่า Google Assistant ได้นะครับ ถัดมาอันนี้พิเศษหน่อยนะครับ ก็คือตัว ANC หรือว่าระบบตัดเสียงรบกวนนะครับ สุดท้ายเป็นเรื่องแบตเตอรี่นะครับ เป็นแบบ7บวก21 หมายถึงว่าตัวหูฟังเนี่ยเล่นได้สูงสุด 7 ชั่วโมงครับ ตัวกล่องเนี่ยก็ 21 ชั่วโมง ใส่รวมกันเนี่ยก็หมายความว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยใช้งานได้สูงสุด 28 ชั่วโมงนะครับ หลังจากแกะกล่องออกมาเนี่ยหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือมีตัวกล่องเคสนะครับ แล้วก็มีตัวหูฟังที่วางไว้อย่างนี้ ซึ่งเราก็ต้องเอามันออกมาก่อนนะครับ อย่างนี้เลย แล้วก็ใส่เข้าไปให้มันเป็นอยู่ในกล่องพร้อมใช้อย่างนี้นะครับ ส่วนอื่นๆก็มีส่วนของคู่มือนะครับ แล้วก็พวกอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ จะมีสายชาร์จแบบ USB-C ตัวจุกหูฟังอีก 3 ขนาดนะครับ เผื่อว่าตัวที่ให้มามันเล็กไปใหญ่ไปนะครับ จะได้ปรับขนาดได้ตามชอบนะครับ ถ้าดูเผินๆเหมือนว่าหูฟังรุ่นที่2เนี่ยจะเหมือนกับรุ่นแรกนะครับ แต่ถ้าเกิดเราวัดกันจริงๆจังๆแล้วเนี่ยมันมีจุดต่างกันพอสมควรเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือตัวกล่องเนี่ยมันมีขนาดเล็กกว่ารุ่นแรกนิดหน่อย ซึ่งมันเล็กกว่ากันน้อยมากครับ แต่ว่าถ้าเกิดมาจับเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่ามันเล็กลงนะครับ ถัดมาก็คือตัวหูฟังที่อยู่ข้างในเนี่ย อย่างรุ่นก่อนเนี่ยบางคนจะบ่นว่ามันใหญ่ไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ รุ่นนี้เขาก็เลยปรับให้มันมีความกระชับเล็กลงมากว่าเดิมนิดหน่อย ให้มันใส่แล้วไม่เจ็บหูนะครับ ถ้าเกิดเทียบเรื่องของเสียงกับราคาแล้วก็ประเภทของหูฟังแบบเดียวกันนะครับ คือ True Wireless เนี่ยหลายคนชอบครับ รุ่นแรกเนี่ยหลายคนหลงรักเสียงของมันมากๆเลย แต่ว่าสิ่งที่คนบ่นกันก็คือแบตเตอรี่มันไหลครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้งานเนี่ยใส่เข้ากล่องปกติแล้วเนี่ยแบตเตอรี่มันต้องลดน้อยมากๆนะครับ แต่สำหรับรุ่นแรกเนี่ยมันแทบจะหมดเลยหรือหายไปครึ่งนึงเนี่ยก็คือแบตเตอรี่มันไหลนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยรุ่นที่2เนี่ยผมลองใช้มาหลายวันละ พบว่าแบตเตอรี่มันไม่ไหลแล้วนะครับ มันสามารถใช้งานได้เหมือนหูฟัง True Wireless ทั่วไปเลย สามารถถอดปุ๊บใส่กล่อง standby ข้ามวันข้ามคืนได้แบตเตอรี่ไม่ไหลนะครับ ลักษณะเสียงของหูฟังตัวนี้เนี่ยมีความเป็นผู้ดีค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ขี้ฟ้องด้วย ถ้าเจอแนวเพลงที่มันไม่ใช่เนี่ยมันจะไม่ค่อย work เลย แต่ถ้าเกิดแนวเพลงที่มันใช่ มันจะเพราะมากๆนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าเราสามารถปรับ Equalizer ได้ครับ วิธีปรับนะครับ เราไปโหลดแอปที่ชื่อว่า Smart Control มาก่อนนะครับ หน้าตาแอปก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องทำนะครับก็คือเปิดกล่องขึ้นมา เพื่อทำการเชื่อมต่อ นะครับ ก็จริงๆวิธีการใช้งานต่างๆเนี่ยเขาจะมีบอกในคู่มือนะครับ แล้วก็ในแอปก็มีบอกนะ หลังจากที่เชื่อมต่อหูฟังเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลย คือเป็นรูปหูฟัง บอกชื่อรุ่นว่าเป็น Momentum True Wireless 2 นะครับ บอกแบตเตอรี่ 100% นะครับ แล้วก็ มีฟีเจอร์เด็ดๆนะครับ คือตัว Transparent Hearing นะครับ แล้วก็ Equalizer เราดูตรง Equalizer ก่อนแล้วกันนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ ก็เจอกราฟแบบนี้นะครับ เราทำอะไรได้บ้าง เราก็สามารถกดเพื่อจะเปลี่ยน Equalizer ต่างๆนะครับ นี่นะครับ ก็ เลือกปรับเสียงได้ตามใจชอบนะครับ ถ้าเกิดรู้สึกว่าเสียงที่เป็น default เนี่ยมันไม่ถูกใจนะครับ ก็มาปรับใน Equalizer ได้ และค่า Equalizer เนี่ยมันจะถูกฝังอยู่กับตัวหูฟังนะครับ อีกอันก็คือตัว Transparent Hearing นะครับ เราเข้าไปดูเลยนะครับ ก็จะมี2 option นะครับ อันนึงก็คือ Transparent Hearing ก็คือการให้เสียงข้างนอกเนี่ยเข้ามาในหูฟังเราได้นะครับ อีกอันนึงก็คือ Keep Music Playing หมายความว่าตอนที่เราเปิดโหมดนี้เนี่ยให้มันเล่นเพลงไปด้วยนะครับ อธิบายเพิ่มอย่างนี้ครับว่าหูฟัง In-ear เนี่ยคุณสมบัติของมันคือ มันจะป้องกันเสียงจากภายนอกเข้ามาแทบทั้งหมดเลยนะครับทำให้ระหว่างที่ว่าเราใส่หูฟังเนี่ยเราจะไม่ได้ยินเสียงภายนอก หรือได้ยินน้อยมากๆนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการสนทนากับคนรอบข้าง เราก็ต้องถอดหูฟังใช่ไหมครับถ้าปกติแล้วนะ แต่ว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยพอมีโหมดนี้ขึ้นมาเนี่ยทำให้เราสามารถคุยกับคนรอบข้างได้ โดยที่เราไม่ต้องถอดหูฟัง เราแค่แตะหูฟังเพื่อเปิดโหมดใช้งานนี้นะครับ หรือในกรณีที่ว่าเรากำลังเดินทางนะครับ อยู่บนถนนเนี่ย เราก็ต้องการฟังเสียงรถเสียงแตรใช่ไหมครับ ฉะนั้นการเปิดโหมดนี้เนี่ยมันทำให้เราปลอดภัยมากขึ้น ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของรุ่นแรกนะครับ นอกจากเรื่องแบตเตอรี่ไหลเนี่ยที่รุ่นนี้แก้แล้วนะ ก็คือเรื่องของตัวการ touching ตัวหูฟังเนี่ย คือผมรู้สึกว่ารุ่นแรกเนี่ยมันมีระบบ touching การ control ที่ไม่ค่อยดีเท่าที่ควร เราต้องตั้งใจกดแล้วก็มีสมาธิมากๆในการกด ซึ่งมัน รู้สึกว่าชีวิตมันยากไปหน่อยนึงนะครับ แต่รุ่นนี้เนี่ยเขามีการอัปเกรดให้เราสามารถกดควบคุมได้ง่าย แล้วก็แม่นยำกว่าเดิมมาก ต้องลองเล่นดูครับ ต่างกันเยอะพอสมควรเลย เดี๋ยวทดสอบความแม่นยำของการควบคุมให้ดูนะครับ ด้วยการแตะหนึ่งครั้งนะปั๊บเรียก Assistant นะครับ เห็นไหมขึ้นละเรียบร้อย ถ้าดูเรื่องของการ control นะครับ จะเห็นเลยว่าหูฟังรุ่นนี้เนี่ยให้คำสั่งในการควบคุมหูฟังมาครบทุกอย่างอย่างที่ควรจะมีนะครับ มีทั้งการ play การเลื่อนเพลงนะครับ หรือว่าการปรับระดับเสียง การเรียก Voice Assistant นะครับ การเปิดให้เสียงภายนอกเข้ามานะครับ หรือว่า ANC ที่ตัดเสียงรบกวนภายนอกนะครับ การรับสายตัดสายก็มีให้นะครับ สามารถทำทุกอย่างผ่านตัวหูฟังได้เลย อีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับ ก็คือการปรับเสียงครับ หูฟังหลายๆรุ่นเนี่ยเขาใช้วิธีการปรับระดับความดังด้วยการแตะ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 เพื่อเปลี่ยนความดังแต่ละ step ครับ ซึ่งส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะดวก ผมชอบรุ่นนี้ตรงที่ว่ามันกดค้างครับ แล้วเราพอใจเมื่อไหร่เราปล่อยเลย เรากดค้างข้างซ้ายจนกว่าเรารู้สึกว่า มันเบาถึงขั้นที่เราต้องการแล้วเราก็ปล่อย มันก็จะหยุดข้างขวาเหมือนกันครับ ถ้าเรากดค้างไปเรื่อยนะครับ มันก็จะเพิ่มความดังขึ้นไปเรื่อยเราพอใจแล้วเราก็ปล่อย ผมว่ามันง่ายกว่าเดิมเยอะเลย อีกฟีเจอร์หนึ่งที่มีมาให้นะครับ ก็คือ ANC หรือว่า Active Noise Cancellation หรือระบบตัดเสียงรบกวนภายนอกนะครับ ยอมรับเลยว่าผมก็งงเหมือนกันว่ามีทำไม เพราะว่าหูฟังที่เป็น in ear เนี่ย ปกติมันจะตัดเสียงรบกวนภายนอกได้เกือบจะทั้งหมดแล้ว แต่เหตุผลที่เขามีตัว ANC ขึ้นมาให้นะครับ เพราะว่าในบางสถานการณ์อย่างเช่นการนั่งเครื่องบิน หรือว่ารถทัวร์หรืออะไรก็ตามเนี่ยที่มันมีเสียงรบกวนค่อนข้างเยอะ หรือเสียงเครื่องยนต์หึ่งๆเนี่ย ถ้าเกิดเป็นหูฟัง in ear ปกติมันเอาไม่อยู่ครับ มันต้องมี ANC เข้ามาช่วย ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขามี ANC มาให้ มันทำให้เราสามารถฟังเพลงระหว่างเดินทางได้ดีขึ้น หรือเราใส่แล้วนอนหลับก็ได้ก็ไม่มีใครว่านะครับ อีกประเด็นที่สำคัญมากครับ รุ่นนี้ภาพตรงกับเสียงนะครับ สามารถเอาไปดูหนังได้โดยที่เสียงมันไม่ delay หรือว่าถ้า delay ก็น้อยมากๆ อยู่ในระดับที่ว่าเรารับได้สำหรับความเป็นบลูทูธนะครับ คุณสมบัติสุดท้ายที่ต้องพูดถึงนะครับ ก็คือเรื่องของการกันน้ำที่รุ่นนี้เนี่ยกันน้ำที่ระดับ IPX4 อยู่ในระดับที่ว่ากันการสาดน้ำได้เล็กๆน้อยๆละอองน้ำนะครับ หรือพูดง่ายๆว่าในชีวิตจริงเนี่ยก็คือการกันเหงื่อแหละ ซึ่งมันสำคัญมากครับ เพราะว่า ประเทศไทยมันร้อนครับ ใส่หูฟังไปเนี่ยถ้ามันไม่กันเหงื่อเนี่ย มันมีสิทธิ์พังได้ง่ายๆนะ มาถึงเรื่องของราคานะครับ ราคาเปิดตัวของรุ่นนี้อยู่ที่ 11,999 บาท ก็พูดง่ายๆว่ามาแทนที่รุ่นแรกนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีเพื่อนๆเราถามเข้ามาแล้วนะครับว่าอย่างนี้เนี่ยจะซื้อรุ่นนี้หรือไปซื้อรุ่นแรกที่ราคาลดลงมาดีกว่ากันนะครับ ถ้าส่วนตัวผมนะ ผมแนะนำว่าให้ซื้อรุ่น 2 ดีกว่า เพราะว่ารุ่น 2 เนี่ยมันแก้ปัญหาแก้บั๊กแก้ความเออของรุ่นแรกหมดแล้วนะครับ อย่างรุ่นแรกเนี่ยมีปัญหาหลัก 2 อย่างนะครับ ก็คือเรื่องแบตเตอรี่ไหล แล้วก็เรื่อง touching ที่มันกดยากไปหน่อยหนึ่งนะครับ ฉะนั้นผมแนะนำว่าให้ซื้อรุ่น 2 ดีกว่านะครับ ที่แก้ไขปัญหาทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ไปจะได้ไม่หงุดหงิดสำหรับรีวิววันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ